ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบค่ะ ลมอาจจะแรงนิดนึงนะคะ ระหว่างที่คุณครูอัดคลิป ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ ยกตัวอย่างนะคะ มีสัตว์ทั้งหมด 9 ตัว ซึ่งมีเสือ 5 ตัว มียีราฟ 4 ตัว เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ เราจะได้ว่าอย่างไร การลบนะคะ ดูเลยค่ะ มีเสือ 5 ตัว มียีราฟ 4 ตัว เขียนการลบเขาเขียนได้ 9 9 มาจากไหน 9 เกิดจาก 5 ตัวบวก 4 ตัวนะคะ ได้ทั้งหมด 9 ตัว นี่ไงคะ มีสัตว์ 9 ตัวลบด้วย 4 ลบ 4 คือ ลบด้วยจำนวนยีราฟ 9 ลบ 4 เท่ากับ 5 5 คือจำนวนของเสือ หรือ 9 ตั้งลบด้วย 5 5 คือลบจำนวนเสือ เท่ากับ 4 4 คือยีราฟค่ะ เมื่อสักครู่นี้เป็นการลบนะคะ ดูในภาพนี้นะคะ ต่อมาเป็นการบวกค่ะ การบวกก็คือมีเสือ 5 ตัว มียีราฟ 4 ตัว จำนวนเสือรวมกับจำนวนยีราฟ เสือ 5 ตัวบวกด้วยยีราฟ 4 ตัว 5 บวก 4 เท่ากับ 9 หรือว่าจำนวนยีราฟ 4 ตัวรวมกับเสือ 5 ตัว 4 บวก 5 ก็เท่ากับ 9 เหมือนเดิมนะคะ เสือ 5 ตัว ยีราฟ 4 ตัว บวกกันได้ 9 นะคะ ซึ่งการลบเราจะนำจำนวนที่มากกว่าตั้งเสมอ 9 ลบ 5 เท่ากับ 4 ซึ่ง 9 เป็นตัวตั้ง 5 เป็นตัวลบ และ 4 เป็นผลลบ และจาก9ลบ4เท่ากับ5จะได้ว่า9เป็นตัวตั้ง4เป็นตัวลบ5เป็นผลลบ จะเห็นได้ว่า9มาจากไหน9มาจาก5บวก4เท่ากับ9หรือว่า4บวก5เท่ากับ9นั่นเองค่ะ นี่คือความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้า57นะคะ หนังสือหน้า57เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนใน สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม และสี่เหลี่ยมรูปว่าว ข้อที่1นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดู2ข้อนะคะ ข้อที่1 2บวก3เท่ากับเท่าไหร่ เอา2ไว้ในใจ เอา3ขึ้นมานะคะ นับต่อเลยค่ะ2บวก3 2แล้วก็3 4 5 2บวก3ได้5นั่นเองค่ะ ต่อมา3บวกอะไรได้5จะสัมพันธ์กันนะคะ3บวกอะไรได้5นับเอา3ไว้ในใจนับไปอีกให้ได้5นะคะ3แล้ว4 5เราจะเห็นได้ว่าเราเอานิ้วขึ้นมานับอีก2นิ้วนะคะ3บวก2เท่ากับ5แสดงว่าในช่อง สี่เหลี่ยมคือเลข2ลบ วงกลมลบอะไรได้3เท่ากับ2แสดงว่านักเรียนสังเกตว่าตรงนี้เป็นวงกลมตรงนี้เป็นวงกลมแสดงว่าต้องเป็นเลข5เหมือนกัน นะคะวิธีตรวจคำตอบ5ลบ3เอามา5นิ้วลบออกหักออกไป3นิ้วจะเห็นได้ว่าเท่ากับ2นั่นเองค่ะ ต่อไป5ลบ2เอาขึ้นมา5นิ้วลบไป2นิ้วจะเหลือ3นิ้ว แสดงว่าเลข3อยู่ในสามเหลี่ยมนะคะ ตัวอย่างอีกข้อนึงนะคะที่คุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ยกตัวอย่างข้อที่2 7ลบ3เอานิ้วขึ้นมา7นิ้วลบไป3นิ้ว จะเหลือ4นิ้ว7ลบ3เหลือ4จะสังเกตว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวมี2รูปแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นเลข4เหมือนกัน ต่อมา4บวก อะไรได้7นะคะ สังเกตนะคะเท่ากับ7เหมือนกันเลยอันนี้ก็เท่ากับ7 2ตัวนี้เท่ากับ7เหมือนกัน ตัวนี้คือเลข4เลขที่หายไปต้องเป็นเลขนี้แน่นอน นักเรียนสังเกตไหมคะ เลขนี้ คือเลขอะไรคะเลข3เหมือนกันแน่นอน เพราะเป็นบวกเหมือนกัน ตรงนี้เป็น4เหมือนกันใช่ไหมคะลองนับดูค่ะ4บวก3เท่ากับ7ถูกต้อง ตรงนี้ก็3บวก4เท่ากับ7ถูกต้อง ส่วนข้อนี้นะคะ7ลบ4มี7นิ้วนักเรียนเอา7นิ้วขึ้นมาลบไป4จะเหลือเท่ากับ3ซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าเป็นวงกลมเหมือนกัน ข้อ3วงกลมเหมือนกันเลย เป็นเลข3เหมือนกันนะคะ จึงมีความสัมพันธ์กัน ต่อไปข้อที่3สามเหลี่ยมทั้งหมดเลยแสดงว่าตัวเลขในสามเหลี่ยมต้องเหมือนกัน ทุกตัวใช่ไหมคะ8บวก1เท่ากับเท่าไหร่8บวก1ได้เท่าไหร่นักเรียนเอานิ้วขึ้นมานับนะคะเอา8ไว้ในใจแล้วก็นับไปถัดจาก8อีก1นิ้วพอได้คำตอบในสามเหลี่ยมนี้เราก็มาตอบในสามเหลี่ยมนี้ได้ ตอบในสามเหลี่ยมนี้ได้ตอบในสามเหลี่ยมนี้ได้ เพราะว่าเป็นตัวเลขตัวเดียวกัน ข้อที่4 8ลบ2เท่ากับเท่าไหร่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นตัวเลขเดียวกันเพราะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ส่วนข้อที่5เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวแสดงว่า ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมตัวเลขต้องที่อยู่ในรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวต้องเป็นเลขเหมือนกันทั้งหมด ข้อที่6เป็นวงกลมแสดงว่าต้องตอบตัวเลขเดียวกันทั้งหมดนะคะ นักเรียนทำให้ถูกต้องนะคะแล้วส่งงานที่ไลน์ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับการเรียนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะสวัสดีค่ะ